สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เชื้อเห็ดมานะครับ นี่ผมก็ฝังมาตามเนี่ยนะครับ ฝังแบบเนี้ย พอแบบนี้ครับ จกลงไปก็ถมไว้เลยครับ เนี่ยแบบเนี้ย ถมไว้ ทำไปเรื่อยครับเนี่ย ถมไป เชื้อเห็ดนะครับ เนี่ยก็ถมไปเรื่อย ของ จะหามาจากป่านะครับ นะก็มาให้ เนี่ยผมก็ถมอยู่เรื่อยครับ เอามาถ้าได้วันไหนก็เอามาถมไปเรื่อยถมไปเรื่อย แล้วก็เอาปลวกมาเลี้ยงไว้ตรงนี้ครับ เนี่ยถมแบบนี้ครับ ถมไปเรื่อยๆข้างล่างนี่ก็มีไม้นะครับ ก็เอาปลวกเข้ามาแล้วนะครับ ปลวกผมก็เอามาเลี้ยงไว้ตรงนี้ ไปเอาเจ้ามันมาเลี้ยงไว้ เผื่อมันจะได้คาบอาหารเห็ดอะไรออกขยาย แล้วก็ถมไว้ครับ ทำไปเรื่อยๆ เนี่ยถมไว้ ปิดไว้ แต่อย่าลืมเอาปลวกมาเลี้ยง ปลวกด้วย ให้มันกินไม้อยู่ตรงเนี้ย ยัดเข้าไปแล้วก็ฝังไว้ฝังไว้ <coughs> เนี่ยครับที่ผมมาฝังไว้ครับเนี่ย นั่น เกิดแล้วครับเนี่ยเกิดเชื้อราแล้วฮะเห็นไหม เกิดเชื้อแล้วครับ เชื้อราเกิดมาแล้วเนี่ย อันนี้เห็ดโคนนะครับข้างล่าง เนี่ยเห็ดโคน แล้วผมก็เอาน้ำเชื้อมาราดเมื่อวานเนี่ยหัวเชื้อผมทำไว้7ถังผมก็มาราด3ถังตรงเนี้ย แล้วก็จะเพิ่มเห็ดอันนี้เอาลงไปอีกเนี่ย เราก็จะปิดไว้ เพราะว่ามันเดิน มันมีเดินแล้วครับ ตรงนี้ ต้องเลี้ยงปลวกนะครับเลี้ยงเอามาใส่ไว้เจ้าปลวกเนี่ยก็ฝังไว้ฝังไว้ ถมไว้ ทำไประยะระยะไปเรื่อยๆคนไหนได้มาก็เอามาให้ มาผมก็ เอามาฝังไว้ครับ แล้ว ฝังไว้ เมื่อวานนี้ผมเอาลำมาโรยเมื่อวานลำนะครับ โรยตามเนี้ยให้มันเป็นอาหาร เนี่ย แล้วก็ฝังไว้ไปเรื่อยๆ ผมก็ครั้งแรกแหละครับ ครั้งแรกนะ ฝังไว้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ